วันนี้ดีเดย์วันแรกแล้วนะคะ เลิกทาสหนี้นอกระบบที่นายกประกาศไว้อ่ะแล้วก็จะให้ลงทะเบียนกัน
ใช่
สาม เดือนเลยนะคะ บรรยากาศวันแรกวันนี้คึกคักเลย หลาย ๆ จังหวัดนี่เชื่อไหมคิวยาวมากเลยนะคุณโจ
เหรอโอ้แสดงว่าคนสนใจ
คนมาต่อคิวกัน
หรือมองอีกมุมหนึ่งคือเป็นหนี้
อ่า เป็นหนี้เยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็บางท่านเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะคะ หวังว่ามาลงทะเบียนให้รัฐบาลช่วยรอบนี้แล้วจะแก้ปัญหาหนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไล่ไปดูกันแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คุณผู้ชม วันนี้ท่านที่เป็นหนี้นอกระบบ เริ่มไปลงทะเบียนกันแล้วยังคุยเข้ามาได้นะคะ ที่เห็นอันนี้เป็นที่ว่าการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชาวบ้านมารอตั้งแต่ยังไม่เปิดทำการ
ครับ
บางคนเนี่ยบอกว่าที่มานะเพราะว่าอยากมาด้วยตัวเองจริงๆ เพราะว่าเขาเปิดให้ลงแบบออนไลน์ได้ แต่เนี้ยขอมาแบบลงด้วยตัวเองแบบนี้ดีกว่ามั่นใจมาเจอเจ้าหน้าที่เลย
อา
เดี๋ยวไปทำแบบออนไลน์แล้วจะไม่ถูกต้อง หนึ่งในลูกหนี้ที่มาลงทะเบียนเนี่ยร้องไห้เลย บอกว่าที่น้ำตาไหลเนี่ยมันตื้นตันมันดีใจที่รัฐบาลจะมาช่วย เป็นความหวังของครอบครัวอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาไปกู้หนี้นอกระบบมาทั้งหมด หก เจ้า เอาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลที่ตัวเองถูกรถชน สุดท้ายต้องขายบ้านไปชดใช้เจ้าหนี้ได้สองเจ้า ก็ยังเหลืออีกสี่เจ้าเนี่ย
โอ้โฮเยอะ
ไม่รู้จะทำยังไงอีกเยอะ
เออ
แล้วที่ผ่านมาพยายามจะหาเงินมาคืนแล้วแต่หาไม่ทัน กู้หลักหมื่นแต่เวลาจ่ายคืนจ่ายหลักแสน
โอ้โฮ
ทำให้ต้องไปกู้หนี้เจ้าอื่นมาอีก แล้วจ่ายดอกลอยวันละสามร้อยบาทก็คือจ่ายทิ้งไปเลยไม่มีการตัดต้นนะคะ
ครับ
แล้วที่ผ่านมาลูกหนี้ท่านนี้บอกถูกข่มขู่คุกคามมาตลอด ถูกด่าถูกทำร้ายร่างกาย แทบไม่มีที่อยู่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน พอมีโครงการนี้นะคะ รู้สึกอุ่นใจ เพราะถ้าหากแก้ปัญหาได้จริงจะช่วยครอบครัวเธอได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ขายที่บ้านคือเปิ่นเปิ่นจะมาเอาตี แล้วตีอยู่บะหมี่เตี้ย
มันไม่มันมีส่วนสัญญาเนาะแล้วก็ส่วน
ก็อยู่เจ้าคนที่แม่กู้ตะกอน คนบ้านเดียวกันเจ้าแม่กู้มาหมื่นเปิ้นฮื้อแม่มาเจ็ดปันเปิ้นว่าแม่มาจ่ายสตางค์เปิ้นที่จริงแม่กระจายไปหมดละ แม่ขี่รถไปเปิ้นก็เอาองกินแม่ขว้างแล้วเปิ้นก็มาดึงเสื้อแม่ ตีแม่อกแม่แม่ก็ไปโรงพยาบาลเจ้าแม่มาแจ้งความก็ไปโรงพยาบาลดีใจขนาดที่เปิ้นมาที่เขา คือว่าบ่มีทางออก
เนี่ยคือมันไม่มีทางออกแล้วอะโครงการนี้แหละจะเปิดทางให้หรือเปล่าเธอก็หวังแบบนั้นอ่ะมาลงทะเบียนแล้วนะคะ
อื ม ครับ
ให้กำลังใจนะคะ ส่วนที่เลยเนี่ยมีชาวบ้านมาลงทะเบียนที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองเลย มาแต่เช้ากันเหมือนกัน มีท่านหนึ่งบอกว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องไปกู้นอกระบบ เพราะว่าอ่ะก็มันกู้ในระบบไม่ได้อะไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีเครดิตทำอาชีพค้าขายต้องใช้เงินด่วน
ครับ เออ
ก็เลยไปกู้นอกระบบมาสามเจ้า ยอดหนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ต้องส่งเจ้าหนี้นะคะวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
อุ๊ย เยอะนะ จะไปหาจากไหนอะเออ
เยอะนะคะจะหาจากไหน บางวันก็หาไม่ได้ไม่พอจ่ายเลยเอาวันนี้มาแล้วค่ะ มาลงทะเบียนให้ทางภาครัฐบาลช่วยแก้ปัญหาหนี้ให้หน่อยนะคะ
ส่งมานานหรือยังครับไอ้ยอดหมื่นไอ้หมื่นแปดทั้งหมด
มันมันก็ขึ้นนานมันก็นานอยู่จ้ะมันถ้าว่ามีเราก็ตัดมันไปใช้ไปใช้ไปให้ลูกหลานไปโรงเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอสิบ สิบวันมันก็ให้ตัดไป
เขาเขาบอกไหมครับยายว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยไม่รู้
ไม่ไม่ไม่บอกไม่บอก
แต่รู้ว่าส่งเท่านี้เท่านี้
จ้ะ สมมติว่าเราเอาสี่พันเนาะเราส่งวันละสองร้อย
สี่พัน สี่พันส่งสองร้อย
แปดพันก็ส่งสี่ร้อย
ครับ
อืม
กี่วันเนี่ยทั้งหมดต้องส่งให้ครบหมด
สิบยี่สิบสี่วันค่ะยี่สิบสี่วันก็หลุดก็หลุดไปเลย
ยี่สิบสี่วัน อืม
อืม
อ่ะก็เชื่อว่าทั้งวันเนี่ยน่าจะมีคนไปลงทะเบียนกันคึกคักนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีมหาดไทยคือมหาดไทยก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางต้องบอกว่าใช้วิธีการเรียกมาไกล่เกลี่ยมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะเออ
ซึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยก็เชื่อว่าการที่รัฐบาลพยายามที่จะแก้ปัญหาให้หลายทางแบบนี้เนี่ยน่าจะช่วยได้